อยู่ทั้งนั้นละโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าเบียดอย่าเบียดโอ้ย
นี่ว่าพี่ป๊อบรีบลงมาเถอะเดี๋ยวมันจะหักแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยอย่าว่าหักเถอะเว้ยหักอยู่ติพ่อฮะ
โอ้ยบ่หักดอก
แข็งแรงบ่นี่
เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันอาจจะหักก็ได้นะตรงที่พี่ป๊อบนั่งตรงนี้เนี่ย
โอ้ยบ่ไปไหลบ่นั่งมันก็หักคือเก่าหั่นล่ะคันมันสิหักกันน่ะบ่เกี่ยวกันดอก
บ่แม่นน้องล้อว่ามึงอ้วนติป๊อบ
เปล่านะ นี่ไม่ได้ว่านะป๊าป๊านั่นแหละ
โอ้เพิ่นนี่บ่ธรรมดาเนาะหายป่วยปุ๊บมาล้ออ้ายว่าอ้ายอ้วนเสยงึดหลาย
ตอนแรกข้อยก็บ่คิดหยังดอกมาคิดตอนเจ้าเว้าว่าอ้วนดูๆนี่แหละ
ไม่ต้องคิดหรอกพี่ป๊อบอ้วนจริงๆนั่นแหละ
สรุปแล้วมึงว่ากูอ้วนติฮะ
ใจเย็นๆน้องหยอกซื่อๆดอก
ฮะ มึงว่ากูบ่กล้าตีแมวป่วยติฮะ ฮะมานี่ดูฮะ
แน่ๆ
ไหน
อย่านะพี่ป๊อบหนีก่อนหนีก่อน
อีหนีไปไส ฮะ อีหนีไปไสกู
เอา
โอ๊ย
บอกว่ามึง
เอาเอา
พี่ป๊อบเจ็บนะ
อย่าเว้าเข้าหูบ่เข้าหู
เอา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 
เจ็บ
โอ้ยอย่าตีน้องเอาบักอันนี้โอ้ยน้องเว้าเล่นซื่อๆโอ้ยเซาๆๆๆๆ
จัดการฮะ ฮะ ฮะ นี่นี่